สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ คลิปนี้อาจจะเอ่อเปิดคลิปมาแบบแปลกๆนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้ก็เอาใจสายไปเที่ยวกันหน่อยนะ เพราะว่าหลักๆแล้วนะคะ นี่เอาใจเลย ชอบเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดสายแคมปิ้งนะคะ รถที่ใช้งานอเนกประสงค์ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองจุดสี่ อี นะคะคันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ไปได้ทุกที่เลยนะคะ เท่าที่คุณอยากจะไปนะคะ ลุยได้นะคะ คันนี้นะคะ SUV แท้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่นั่งสบาย ไปแบบมินิครอบครัวนะคะ ห้า คนหารถใช้งานกลุ่มนี้อยู่หรือว่าประเภทนี้อยู่ คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยรถอะไรหรอน้องเบนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหลายคนแค่มองรูปโฉมหรือว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยอาจจะรู้แล้วแหละว่าเป็นรถอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับ Honda CR-V นะคะ เป็นรถปี สองพันแปด นะคะ คันนี้คลิปนี้นะคะ น้องเบนก็มาพร้อมกับ Honda CR-V นะคะ เป็นรถปี สองพันแปด ค่ะทุกคน สองจุดศูนย์ อี นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้ก็ไปแบบสบายๆ ชิลๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าอเนกประสงค์ต่อการใช้งานจริงๆนะคะ จะเอาไปเป็นแบบสายแคมปิ้งรถบ้าน อเนกประสงค์หย่อนใจไปนู่นไปนี่ได้เลยนะคะ เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองประจำวันหรือไปต่างจังหวัดใช้ได้ทุกๆวันนะคะ พูดง่ายๆเลยเนาะนี่คันนี้นะคะกับ CR-V นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Gen สาม นะคะทุกคนเป็น CR-V เขาเรียกว่ารุ่น Gen สาม เนาะถ้าเกิดว่า หนึ่ง กับ สอง เนี่ยนะคะ นี่ปุ๊บแล้วอะไหล่ของเขาเนี่ยจะติดฝากระโปรงรถตรงนี้นะคะ แต่ว่า Gen สาม เนี่ยคือเขาจะมีด้านในนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของด้านในมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้องเบนเปิดให้ดู เนี่ยนะคะปุ๊บนี่ค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ดูอุปกรณ์แม่แรงสิคะ ใหม่มากไม่เคยได้เอาออกมาใช้เลยนะคะ มีที่ล็อกอุปกรณ์มาให้นะ ตรงนี้เวลาที่เราใส่ของ คือพื้นที่ตรงนี้มันเยอะไว้เก็บของนะคะ แล้วก็ทำมาดีมากๆเลยนะ ข้างๆนี้มีปุ่ม power outlet มาให้ ที่ล็อกเก็บของตรงนี้มีมาให้สี่จุดเลยนะ ไป เดี๋ยวน้องเบนพาไปดูในส่วนของ ห้อง ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหน แต่น้องเบนเข้าฝั่งนู้นนะแต่กล้องเข้าฝั่งนี้ ด้านในค่ะทุกคนมาดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีดำแดงนะคะทุกคน มาดูในส่วนของแผงคอนโซลแล้วก็พวงมาลัยกันก่อนนะคะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ multifunction ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย โทนสีภายในตัวรถนี่ตกแต่งสีดำแดงนะคะ อาจจะแบบบาดดาบาดใจหลาย ๆ ท่านนะคะ มาพร้อมกับจอ จอนี่มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะนะคะทุกคน ในส่วนของระบบแอร์หรือว่าต่างๆ นี่เป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยนะ ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ และก็นี่เลยนะคะ ถัดมาค่ะทุกคน เป็นในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยนะคะ น้องเบนบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังแท้สีดำทั้งคันนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ใช้งานง่าย ความทนทานอายุการใช้งานก็ยาวนานนะคะ เบาะพับแขนตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ เอาขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเหนื่อยค่ะ ไปนานๆค่ะเนี่ยค่ะ เอาลงมาและพับแขนแบบนี้สะดวกสบายค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่น้องเบนชอบนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางแบบนี้ค่ะ ช่องตรงนี้ค่อนข้างทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับรถที่แบบสายไปจริงๆเลยนะ เนี่ย เก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ และไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อ นี่คันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น CR-V ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะทุกคน ประมาณ สองเจ็ด สองแปด เนาะ คันนี้ก็จะเป็น Gen สาม เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่นี่นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ย มันคืออะไรกันแน่ มีทั้งโปรเจคเตอร์ มีทั้งฮาโลเจน น้องเบน คันนี้เนี่ย นี่มีมาให้ทั้งสองแบบนะคะ ทุกคน นี่ ตาไฟนี่ใสแจ๋วมากๆเลยนะ เพราะว่าคันนี้คือทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ กับในงบแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คุณได้รถ SUV สภาพพร้อมใช้งานสวยมากๆเลย มันสวยขนาดนี้เลยค่ะ ถึงบอกว่าสายลุยสายกินสายเที่ยวไปได้เลยนะ หลังคาค่ะ เราติดมาให้เรียบร้อยแล้ว เราหลังคาพร้อมที่เก็บสัมภาระอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะ แต่งแม็กมาให้ด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ใช้งานง่าย และช่วงล่างนั้นนิ่มนวลสไตล์ SUV อย่างแท้เลยนะคะ ถึงบอกว่าถ้าคุณมองหาในรถกลุ่มนี้อยู่ ราคาประมาณนี้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ คุณจะจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ได้เลยนะ คันนี้ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ของน้องเบนนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ ไม่ต้องพูดถึงสภาพของตัวรถนะคะ เพราะว่าเรารับประกันการันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมา สวยๆแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ และสำคัญคันนี้ไม่เคยมีประวัติติดแก๊สนะคะ สนใจทักมาค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้และก็คลิปนี้นะคะ ต้องไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ฟังน้องเบนจนจบคลิปนะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย